วันนี้มาพบกับช่องเรื่องเล่าหลังไมค์อีกครั้งนะครับ วันนี้ช่องเราขอนำเสนอเกี่ยวกับเทพเจ้าของกรีกโบราณคือเทพเจ้า Zeus เป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดในตำนานกรีก และเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญที่สุดในบรรดาเทพเจ้า ที่ประทับอยู่บนยอดเขาโอลิมปัส Zeus เป็นราชาแห่งเทพเจ้า และเป็นผู้ปกครองของจักรวาล มีอำนาจสูงสุดทั้งในสวรรค์และโลก Zeus เป็นที่เคารพบูชาในฐานะ เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ฟ้าผ่าสายฟ้า และความยุติธรรม กำเนิดของเทพเจ้า Zeus เป็นเรื่องราวที่สำคัญ และมีความซับซ้อนในตำนานเทพเจ้ากรีก มันเริ่มต้นจากเทพรุ่นก่อนหน้าที่ปกครองโลก และเกิดขึ้นในบริบทของความขัดแย้งระหว่างรุ่น เทพเจ้าต่างๆ ก่อนที่ Zeus จะขึ้นครองบัลลังก์ในฐานะราชาแห่งเทพเจ้า การเริ่มต้นของการสร้างโลก ในตำนานกรีกโบราณ เรื่องราวการกำเนิดของ Zeus เริ่มจากการสร้างโลก เมื่อยังไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ เทพโบราณที่ชื่อว่าไกอาเทพีแห่งโลก และอูรานอส เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาหลายองค์ซึ่งเป็นไททัน รวมถึงบุตรอื่นๆ ไททันที่มีความสำคัญมากที่สุดในเรื่องนี้ คือโครนอส และรีอา การปกครองของโครนอส เมื่อโครนอสได้ขึ้นครองบัลลังก์ หลังจากโค่นล้มอูรานอสบิดาของเขาเอง เขาได้รับคำทำนายว่า ลูกชายคนหนึ่งของเขาจะล้มล้างอำนาจของเขา เช่นเดียวกับที่เขาได้โค่นล้มบิดาของตน ด้วยความกลัวนี้โครนอสจึงตัดสินใจที่จะกินลูกทุกคนที่รีอาให้กำเนิดไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้คำทำนายนั้นเป็นจริง รีอาได้ให้กำเนิดบุตรหลายคน แต่โครนอสก็กลืนพวกเขาทั้งหมดลงท้องทันทีหลังคลอด บุตรที่ถูกกลืนไปนั้นรวมถึงเฮเทีย เฮรา โพไซดอน เฮเดส และเดเมเทอร์ การเกิดของ Zeus เมื่อรีอากำลังตั้งครรภ์ลูกคนสุดท้องที่เป็น Zeus เธอไม่ต้องการให้ Zeus มีชะตากรรมเหมือนพี่น้องของเขา เธอจึงวางแผนลับเพื่อปกป้อง Zeus รีอาเดินทางไปยังถ้ำบนภูเขาไอดา บนเกาะครีส และให้กำเนิด Zeus ที่นั่น จากนั้นเธอได้มอบหินที่ห่อด้วยผ้าให้กับโครนอสแทนตัวเด็กทารก โครนอสจึงกลืนก้อนหินนั้นลงไปโดยไม่รู้ว่าถูกหลอก การเลี้ยง Zeus หลังจากที่ Zeus เกิดรีอามอบหมายให้เทพีไกอา และเทพีนิมช่วยดูแล Zeus ในถ้ำที่ซ่อนอยู่บนเกาะครีส เขาได้รับการเลี้ยงดูด้วยน้ำนมจากแพะศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าอามันเทีย และเทพีนิมทั้งหลายก็ช่วยดูแลปกป้อง Zeus จากโคโรนาสะ ในขณะที่เทพีไกอาและนิมใช้ วิธีการล่อหลอกและก่อเสียงดัง เพื่อไม่ให้โครนอสได้ยินเสียงร้องของ Zeus การโค่นล้มโครนอส เมื่อ Zeus เติบโตขึ้น และรู้ความจริงเกี่ยวกับชะตากรรมของพี่น้อง เขาจึงวางแผนที่จะแก้แค้นโครนอส เขาได้รับความช่วยเหลือจากเมทิส เทพีแห่งปัญญาและความรู้เมทิส ได้ให้ยาชูกำลังพิเศษแก่ Zeus ซึ่งทำให้โครนอสต้องอาเจียนเอาพี่น้องของ Zeus ที่ถูกกลืนไปออกมา หลังจากที่ Zeus ได้ช่วยเหลือพี่น้องทั้งหมดแล้ว พวกเขาได้รวมพลังกันเพื่อโค่นล้มโครนอสและไททันทั้งหลาย โดยมีสงครามที่รู้จักกันในชื่อ สงครามไททาโนมาคี ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่าง Zeus และพี่น้อง ที่กลายมาเป็นเทพเจ้าโอลิมเปียน กับไททัน ชัยชนะของเทพเจ้า Zeus และการขึ้นครองบัลลังก์เป็นส่วนสำคัญในตำนานเทพเจ้ากรีก ซึ่งเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าโอลิมเปียนที่นำโดย Zeus กับไททัน ซึ่งเป็นเทพรุ่นก่อน การต่อสู้นี้เป็นที่รู้จักในชื่อสงครามไททาโนมาคี หลังจากชัยชนะของ Zeus เขาได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นราชาแห่งเทพเจ้า และเริ่มปกครองทั้งสวรรค์และโลก เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย การร่วมมือและการเปลี่ยนแปลงอำนาจที่สำคัญ หลังจากที่ Zeus ได้ช่วยพี่น้องของเขาออกมาจากท้องของโครนอส พวกเขาได้ร่วมกันวางแผน เพื่อโค่นล้มโครนอสและไททัน เพื่อยึดครองจักรวาล สงครามระหว่างเทพเจ้าโอลิมเปียนกับไททันนั้น เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยาวนานถึง สิบ ปี ฝ่ายไททันนำโดยโครนอสและมีพี่น้องไททันอื่นๆ รวมทั้งเทพีไกอา ซึ่งเป็นมารดาของไททันบางคนที่เข้าข้างโครนอส พวกเขาเป็นเทพเจ้าที่มีพลังแข็งแกร่งและปกครองโลกมาก่อน การมาของเทพโอลิมเปียน ฝ่ายโอลิมเปียนนำโดย Zeus และมีพี่น้องของเขาได้แก่ เฮรา โพไซดอน เฮเดส เดเมเทอร์ และเฮเทีย นอกจากนี้พวกเขายังได้รับความช่วยเหลือจากไซคอฟและเฮกตอนคีตซึ่งเป็นยักษ์ที่มีร้อยมือ ซึ่ง Zeus ได้ช่วยปลดปล่อยจากการจองจำโดยโครนอส ความช่วยเหลือจากไซคอฟและเฮกตอนคีส หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ Zeus และพี่น้องชนะสงคราม คือความช่วยเหลือจากไซคอปและเฮกตอนคีส ไซคอปได้สร้างอาวุธพิเศษให้กับเทพเจ้าโอลิมเปียน สายฟ้าเป็นอาวุธหลักของ Zeus ซึ่งเขาใช้ในการฟาดทำให้ฟ้าผ่าและสร้างพายุ ตรีศูลเป็นอาวุธของโพไซดอนที่ใช้ในการควบคุม หมวกนิรภัยล่องหน เป็นอาวุธของเฮเดสที่ทำให้เขาล่องหน และสามารถซ่อนตัวจากศัตรูได้ ส่วนเฮกตอนคีสซึ่งมีร้อยมือและห้าสิบหัว ช่วยขว้างก้อนหินใส่ไททันในการต่อสู้ทำให้เกิดความโกลาหลในกองทัพไททัน การต่อสู้และชัยชนะของ Zeus สงครามนี้เกิดขึ้นในท้องฟ้าและบนพื้นดิน การต่อสู้เป็นไปอย่างยาวนานและดุเดือด ฝ่ายโอลิมเปียนใช้สายฟ้า ตรีศูล และอาวุธพิเศษอื่นๆ ต่อสู้กับไททัน ขณะที่เฮเดสใช้หมวกล่องหนลอบโจมตีพวกไททันจากด้านหลัง Zeus เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการโจมตีโครนอสโดยตรง ในที่สุด เทพเจ้า โอลิมเปียนสามารถเอาชนะไททันได้ โครนอสและไททันคนอื่นๆ ถูกจับและถูกจองจำไว้ที่ทาทารัส ซึ่งเป็นส่วนลึกที่สุดของยมโลก และมีเฮกตอนคีตทำหน้าที่คอยเฝ้าไว้ไม่ให้ไททันหนีออกมาได้ การแบ่งปันอำนาจ หลังจากที่ Zeus ได้รับชัยชนะ เขาและพี่น้องได้แบ่งปันอำนาจในการปกครองจักรวาลออกเป็นสามส่วน Zeus ได้ครองบัลลังก์สูงสุด และปกครองสวรรค์และโลก ทั้งยังควบคุมฟ้าร้อง ฟ้าผ่าและอากาศ Zeus กลายเป็นราชาแห่งเทพเจ้า และผู้รักษาความยุติธรรม โพไซดอน ได้รับอำนาจในการปกครองท้องทะเล และเป็นเทพเจ้าแห่งมหาสมุทร เฮเดส ได้รับอำนาจในการปกครองยมโลก โลกใต้พิภพ และเป็นผู้ดูแลดวงวิญญาณของผู้ตาย พี่น้องคนอื่นของ Zeus ก็ได้รับบทบาทของตนเอง เช่น เฮราได้กลายเป็นเทพีแห่งการแต่งงานและครอบครัว เดเมเทอร์เป็นเทพีแห่งการเกษตรและการเพาะปลูก และเฮเทียเป็นเทพีแห่งครอบครัวและไฟในบ้าน การปกครองหลังชัยชนะ หลังจากสงครามสิ้นสุดลงและ Zeus ขึ้นครองบัลลังก์ เขาได้สร้างระเบียบใหม่ในจักรวาล และได้สถาปนาการปกครองของเทพเจ้าโอลิมเปียนบนยอดเขาโอลิมปัส เขาได้กำหนดกฎเกณฑ์และระเบียบที่ชัดเจน เพื่อให้เทพเจ้าและมนุษย์ปฏิบัติตาม และเป็นผู้นำในการแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์ นอกจากนี้เขายังทำหน้าที่เป็นผู้รักษาความยุติธรรมและความสงบในจักรวาล ชัยชนะของ Zeus ในสงครามไททานโนมาคี เป็นการแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล หลังจากโค่นล้มโครนอสและไททัน Zeus และพี่น้องได้แบ่งปันอำนาจในการปกครองโลกและสวรรค์ Zeus กลายเป็นราชาแห่งเทพเจ้า และผู้นำที่สูงสุดในบรรดาเทพโอลิมเปียน การปกครองของเขาเน้นการรักษาความยุติธรรมและระเบียบในจักรวาล ทำให้เขาเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในตำนานเทพเจ้ากรีก ความสัมพันธ์และครอบครัว Zeus มีความสัมพันธ์กับเทพและมนุษย์มากมาย เขาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความรักหลายครั้งกับเทพีและหญิงสาวมนุษย์ แม้ว่า Zeus จะสมรสกับเฮรา เทพีแห่งการแต่งงาน แต่เขายังคงมีความสัมพันธ์นอกสมรสซึ่งก่อให้เกิดเทพเจ้า และกึ่งเทพที่มีชื่อเสียงหลายองค์ เช่นเฮอร์มีส เทพแห่งการเดินทางและการค้าขาย อพอลโล เทพแห่งดนตรีและแสงอาทิตย์ อาร์เทมิส เทพีแห่งการล่าสัตว์ อาธีนาเทพีแห่งปัญญาและสงคราม เฮอร์คิวลิส มนุษย์กึ่งเทพผู้มีพละกำลังมหาศาล อำนาจและสัญลักษณ์ อำนาจและสัญลักษณ์ของเทพเจ้า Zeus เป็นองค์ประกอบสำคัญที่แสดงถึงบทบาท และสถานะของเขาในฐานะราชาแห่งเทพเจ้า และผู้ปกครองจักรวาล อำนาจของ Zeus เกี่ยวข้องกับการควบคุมธรรมชาติ การรักษาความยุติธรรม และการปกครองสวรรค์และโลก ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆ ของเขาสื่อถึงอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ และอิทธิพลเหนือสรรพสิ่ง อำนาจของ Zeus หนึ่ง การควบคุมฟ้าร้องและสายฟ้า Zeus เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและอากาศ โดยเฉพาะการควบคุมฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และสายฟ้า สายฟ้าถือเป็นอาวุธหลักของ Zeus ซึ่งเขาใช้ในการลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติ หรือท้าทายอำนาจของเขา การควบคุมสภาพอากาศของ Zeus ยังหมายถึงอำนาจในการสร้างพายุ หรือทำให้ท้องฟ้าแจ่มใส ซึ่งส่งผลต่อทั้งโลกของเทพเจ้าและมนุษย์ สอง การปกครองสวรรค์และโลก Zeus มีอำนาจสูงสุดในบรรดาเทพเจ้าโอลิมเปียน และเขายังเป็นผู้ปกครองของสวรรค์ อำนาจของเขาครอบคลุมถึงการจัดระเบียบโลกของมนุษย์ การรักษาสันติภาพ และการตัดสินใจเรื่องสำคัญ Zeus ยังเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในหมู่เทพเจ้าและมนุษย์ เขาสามารถเข้าไปแทรกแซงเรื่องราวต่างๆ ได้เมื่อจำเป็น สาม การรักษาความยุติธรรมและศีลธรรม ในฐานะเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม Zeus มีอำนาจในการรักษากฎแห่งธรรมชาติและสังคม การตัดสินใจของ Zeus มักเกี่ยวข้องกับการปกป้องความยุติธรรม เขาเป็นผู้ตัดสินในกรณีที่เกิดข้อขัดแย้ง และลงโทษผู้ที่กระทำผิด การรักษาความสมดุลในจักรวาลเป็นสิ่งที่ Zeus ใส่ใจมาก ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องมนุษย์ที่ซื่อสัตย์ หรือการลงโทษผู้ที่ล่วงละเมิดกฎเกณฑ์ต่างๆ สี่ การคุ้มครองกษัตริย์และรัฐ Zeus มีบทบาทในการคุ้มครอง และสนับสนุนผู้ปกครองของรัฐ โดยเฉพาะกษัตริย์และผู้นำ Zeus ถือเป็นผู้มอบอำนาจให้กับกษัตริย์ และผู้นำในการปกครองประชาชน สัญลักษณ์ของ Zeus หนึ่ง สายฟ้า สายฟ้าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของ Zeus มันเป็นทั้งอาวุธ และสัญลักษณ์ของอำนาจที่สามารถทำลายล้างได้ Zeus ใช้สายฟ้าเพื่อแสดงความโกรธลงโทษ หรือสร้างความยำเกรงต่อผู้ที่ท้าทายอำนาจของเขา นอกจากนี้ สายฟ้ายังเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งธรรมชาติ และความยุติธรรม สอง นกอินทรี นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของ Zeus และเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเขา นกอินทรีถือเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและมีอำนาจ Zeus มักจะถูกพรรณนาว่าอยู่คู่กับนกอินทรีซึ่งเป็นตัวแทนของการปกครองที่ยิ่งใหญ่และการมองการไกล อินทรีบินสูงเหนือท้องฟ้า เช่นเดียวกับ Zeus ที่ปกครองอยู่บนสวรรค์ สาม ไม้เท้า ไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ราชันและการปกครองของ Zeus ในภาพวาดและรูปปั้นต่างๆ Zeus มักจะถือไม้เท้าที่แสดงถึงสถานะและอำนาจของเขาในการควบคุมจักรวาลและกฎธรรมชาติ ไม้เท้ายังเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจและความยุติธรรม สี่ บัลลังก์ บัลลังก์เป็นสัญลักษณ์ของสถานะอันสูงสุดของ Zeus ในฐานะราชาแห่งเทพเจ้า Zeus ประทับอยู่บนบัลลังก์ในวิหารโอลิมปัส ซึ่งแสดงถึงความเป็นผู้นำและการปกครองทั้งเทพเจ้าและมนุษย์ บัลลังก์ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอันถาวรและความสง่างาม คทาสองปลาย คทาสองปลายเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่เชื่อมโยงกับ Zeus ในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในแถบเกาะครีต มันเป็นเครื่องหมายของอำนาจและการตัดสินที่เที่ยงธรรม คทาสองปลายมักถูกใช้เป็นเครื่องมือในการบูชา เพื่อแสดงถึงอำนาจในการควบคุมโลกของ Zeus และ Zeus เป็นเทพเจ้าที่มีอำนาจครอบคลุมทั้งสวรรค์และโลก สัญลักษณ์ของเขาแสดงถึงความยิ่งใหญ่ อำนาจ และความยุติธรรมที่เขาควบคุมในจักรวาล ทั้งสายฟ้า นกอินทรี ไม้เท้า และต้นโอ๊กต่างสะท้อนถึงความทรงพลัง และบทบาทสำคัญของเขาในฐานะราชาแห่งเทพเจ้า บุคลิกของ Zeus หนึ่ง ทรงอำนาจและเป็นผู้ปกครอง Zeus เป็นเทพเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดในหมู่เทพเจ้าโอลิมเปียน และถือเป็นราชาแห่งท้องฟ้าและจักรวาลทั้งหมด เขาปกครองด้วยอำนาจและความยุติธรรม ซึ่งทำให้เทพเจ้าและมนุษย์ต่างยำเกรง แม้เขาจะมีความทรงพลังและเด็ดขาด แต่ Zeus ก็ยังรักษาความยุติธรรมและความสมดุลในจักรวาล สอง ความยุติธรรม Zeus ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมและกฎระเบียบ เขาเป็นผู้ตัดสินในข้อขัดแย้งทั้งในหมู่เทพและมนุษย์ การตัดสินใจของ Zeus มีผลต่อความเป็นไปของโลก เช่น การลงโทษผู้กระทำผิด การปกป้องผู้บริสุทธิ์ และการควบคุมกฎของธรรมชาติ เขามักลงโทษคนที่ท้าทายอำนาจของเขา หรือฝ่าฝืนกฎที่เขากำหนดขึ้น สาม มีเสน่ห์และมีความเจ้าชู้ Zeus มีชื่อเสียงในเรื่องความสัมพันธ์รักมากมาย ทั้งกับเทพเจ้าและมนุษย์หญิงหลายคน เขามีลูกมากมายที่เกิดจากความสัมพันธ์เหล่านี้ แต่ความเจ้าชู้ของ Zeus ทำให้เกิดความขัดแย้งกับเฮรา พระชายาของเขาที่มักจะอิจฉาและโกรธเกรี้ยวต่อความไม่ซื่อสัตย์ของเขา สี่ มีความฉลาดและมีไหวพริบ แม้จะทรงพลัง แต่ Zeus ก็ยังเป็นเทพเจ้าที่ฉลาดและมีไหวพริบ เขาใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาและควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ห้า มีความโกรธรุนแรงและความเมตตา Zeus สามารถแสดงความโกรธอย่างรุนแรงได้ โดยเฉพาะเมื่อมีใครท้าทายอำนาจของเขา หรือเมื่อมีผู้ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติและสังคม แต่ Zeus ก็มีความเมตตาต่อมนุษย์และเทพเจ้าอื่นๆ ที่ทำดีและเคารพในกฎของเขา บทบาทของ Zeus หนึ่ง ราชาแห่งเทพเจ้า Zeus เป็นผู้ปกครองเทพเจ้าโอลิมเปียนทั้งหมด และมีบทบาทในการรักษาระเบียบ และควบคุมทุกสิ่งในจักรวาล เทพเจ้าอื่นๆ จะต้องเคารพและปฏิบัติตามคำสั่งของเขา Zeus ยังเป็นผู้ควบคุมท้องฟ้า ฟ้าร้องฟ้าผ่าและสายฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการลงโทษ สอง ผู้ควบคุมกฎธรรมชาติ Zeus มีอำนาจในการควบคุมกฎของธรรมชาติ เช่น สภาพอากาศ ฤดูกาล และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เขาเป็นผู้ที่สามารถสร้างพายุฟ้าผ่า หรือแสงแดดเพื่อส่งผลต่อโลก นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ควบคุมความสมดุลของจักรวาล เช่น การรักษาความสงบในหมู่เทพเจ้าและมนุษย์ สาม ผู้ปกป้องความยุติธรรมและศีลธรรม Zeus มีบทบาทสำคัญในการรักษาความยุติธรรมในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินข้อขัดแย้ง การลงโทษผู้กระทำผิด หรือการปกป้องผู้ที่กระทำความดีและซื่อสัตย์ การตัดสินใจของ Zeus มีผลกระทบต่อโลกและชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะในเรื่องศีลธรรมและการรักษากฎหมาย สี่ ผู้สร้างสันติภาพและผู้แก้ไขข้อขัดแย้ง Zeus มักจะเป็นผู้ที่เข้าไปแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างเทพเจ้าต่างๆ หรือมนุษย์ เช่น ข้อขัดแย้งระหว่างพี่น้อง หรือการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ นอกจากนี้ Zeus ยังมีบทบาทในการสร้างสันติภาพและความสงบระหว่างกลุ่มต่างๆ ในจักรวาล ห้า ผู้ปกครองของมนุษย์ Zeus ไม่เพียงแต่ปกครองเทพเจ้าเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ด้วย เขามักจะแสดงอำนาจในการแทรกแซงในเรื่องของมนุษย์ เช่น การลงโทษผู้ที่ท้าทายเขา หรือการช่วยเหลือผู้ที่ภักดีต่อเขา เขาเป็นเทพเจ้าที่มนุษย์เชื่อว่าจะสามารถช่วยในการให้พร ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จในชีวิต Zeus เป็นเทพเจ้าที่ทรงพลัง และมีอำนาจสูงสุดในหมู่เทพเจ้า เขามีบทบาทในการปกครองจักรวาล ควบคุมกฎธรรมชาติ และรักษาความยุติธรรม แต่เขาก็มีบุคลิกที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ และสามารถแสดงความโกรธรุนแรงได้ การกระทำของ Zeus ในตำนานมีผลกระทบต่อชีวิตของทั้งมนุษย์และเทพเจ้า ซึ่งทำให้เขาเป็นเทพเจ้าที่ทรงอำนาจ และมีอิทธิพลที่สุดในวัฒนธรรมกรีก ก็จบกันไปนะครับสำหรับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า Zeus ชอบกด ติดตามกดไลค์ให้ช่องเรื่องเล่าหลังไมค์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง